ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับโอ้คือเก่าเหมือนเดิมครับผม มาให้ของผุนละเฒ่าแก่ใหญ่ครับมื้อนี้ หลังจากที่เข้ามาชมสวนหลายปีแล้วเนาะยายเนาะปีนั้นกันไม่มีเงินมีทองเนี่ยปีนี้เกษียณแล้วครับ
นะ
ล้านสามครับ เกษียณนะ
ครับที่มันมันมันได้เลยครับติดหนี้เพิ่น
นี่ นี่
โอ้ย
ล้านสาม
ครับ
เกษียณได้เกษียณได้แสนกว่า ครับนี่ครับเจ้าของไห้เนาะ
ครับก็ ผู้ที่เจ้านี่จะมาเบิ่งที่เบิ่งทางไว้ครับเพราะจะได้ยึดอย่างนะครับ
อืม อืมแมนแมนมานี่ครับมาหลายคนหลายคนครับวันนี้มาจากคุณเนี่ยกรมป่าไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออกรมการปกครอง
เส้นแสบเด้อหมดเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรมาเอออะไรกรุงเทพมหานครครับเนี่ย
ครับ
เอาแม่นมองเสียแล้วยังบ่เจอ
โอ้ยฟันไม่ได้ดี
แม่นอีหลีวะโอ้ย
แมนแมนแมน
ตาโลตาอันนี้ตา
ตายกูหลายหน่วยงานครับวันนี้บอกซื้อครับกินยำแมลงครับวันนี้ครับยำแมลงเนาะอืมหลังจากโอ้ยเลิกงานแล้วว่าสังสรรค์กันยำแมลงครับ
แดดอ่อน
แดดอ่อนแดดลมลมตกกับสี่สาหาโมงแรงเนาะวันนี้เนาะ
แม่นครับ
อืมครับแต่หมาหิวนอนแล้วมาสิพี่น้องครับพวกนี้วันนี้
ปลาก็ได้หลายครับเนี่ย
<laughs> มาเด้อมีหยังแน่ล่ะน้องทิวไอ้น้องไส้
ตำหมักทั่วครับ
ตำบักทั่ว
ต้มปลาครับ
อืม ต้มปลา
ปลากระจากสาเรานี่ละ
อันนี้
อืม
ครับจากสาครับอันนี้ปลาขอนครับปลาขอนอยู่ท้ายให้ครับ
จักสา ครับปลาคอนเนาะ ปลาอะไรเอ่ยมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายท่านว่า ปลาคอน
ปลาขอนครับ
แมนไม่ได้นัดหมายกันเด้
บ่แล้ว
<laughs> ผู้หนึงอยู่แก่นั่นผู้หนึงอยู่แก่นี่ก็ขอนมาเนี่ยมาพอกันเนาะ
บ่แม่นแท้
เออปลาขอนครับปลาอะไรเอ่ยมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายปลาขอนนะครับอยากจะซุ่มกล่องมาหาเพิ่นผู้นี้ผู้ผู้ที่เพิ่นมีเงิน
ครับคนเป็น
เกษียณ
คนอย่างนั้นครับ
อืมเกษียณแล้ว
แม่นครับ
เอออีหลาทั้งฟังไหนเนาะฟังซ้ายเด้อ ตอนนี้เกษียณแล้วเด้อเด้อผู้เป็นไป <laughs> มาเด้อ
ครับแซ่บแซ่บตำหมักทั่วกันเลย
เห็นคลิปนี้แล้วก็ได้
ผู้อยู่ฟังพุ่นก็เห็นแล้วก็มา
เออมาเงินหลายเงินหลายตรงนี้ <laughs> พร้อมแล้วนะครับเนาะเฮียนสั้นมาแล้วมันหลังคามันหัว
มารับปลาแบบ
เออกะมานะครับเนาะว่าได้ค่า
ราคากระบงกระเบื้องไปเนาะครับเนาะ
เออแมนอืมถ้าพ่อถ้าแม่ทั้งพุ่นหาเรือหัวเรือห่างกับสิซื้อไม่จ้ะเนาะ เอ้าแม่มึงเนาะกูจามให้กูบัดนี้ อืมครับอ่ะมา
เพิ่นก็อยากเว้านำ
แมนอ่ะแซ่บๆกันพี่น้องครับเอาตอนนี้เราจะไปกินน้ำมู
ครับ
ครับเด้อบรรยากาศอยู่ให้ของนี่แหละครับป๋านนท์นึกเก่าครับป๋านนท์คนโก้ยังก็สโลแกน
อืม ป่านนั้นเขาโกหากินคนงูมันจะโกไปหนาเงินใส่บ่มี
หากินในห้องคนโง่นะผมเอาดิ
ผมซื้อเพิ่นเนี่ย
อืมอืม
แต่คำ